งามคักงามแน่ น้ำกว้างกว้างคัก กว้างยาว นี่ หม่องยายมาตกปลา ตอนตั้งแต่ยายมา ตั้งแต่ยายตกมาอยู่สวีเดน ยายสิมาตกหม่องนี้ละ เป็นประจำ มันเป็นใต้สะพานเนาะ เป็นใต้สะพานปลา ปลาน้ำมันสิไหลน้ำมันไหลแห้งแน่อยู่หม่องนี้ บ้านนี้ ปลาโบเลเนาะมันสิเข้ามาอยู่โอ้ย มันสิมากินพวกปลาซิวเนาะมันสิกินปลาซิว มันสิมากินปลาซิวแล้วบาดนี้ เฮาเอาขี้กระเดียนลงมันมักขี้กระเดียน มันมักขี้กระเดียนหลายก็มักปลาซิวบาดนี้กินโอ้ย ขี้กระเดียนตกลงไปถิ่มลงไป เอาแล้วบาดนี้ มีแต่ใดบ่เหลือบางโตเนี่ยเอาขึ้นมาบ่ได้แหมมันตัวใหญ่หลายสายเบ็ดขาด ปีนี้บอกพ่อใหญ่อยู่ว่า สิไปซื้อ พุ่นน่ะ ยังบ่เห็น สิไปซื้อเบ็ด สิไปซื้อสายเอ็นใหม่ เอาปลาตัวใหญ่ขึ้นบ่ได้ ไปเอาซื้อสายเอ็นใหม่อยู่ สายเอ็นมันเก่าคัก ตั้งแต่สมัยใดดอกบุ สายเอ็นเพิ่นน่ะ แม่น้ำกว้าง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 ไปพุ่น ไปพุ่น พุ่น สุดแสงพุ่นข้างนี้ก็เขาเจ้าเนี่ยห้อยเป็นขี้หิมะขวยตะมอตะแมเนี่ยเขาเจ้ามาเจาะ เขาเจ้ามาเจาะ เขาเจ้ามาเจาะ หม่องตกปลา คนมาย่างเล่นยามมาแลงแล้วเขาเจ้ามาลงย่างกันแตบแซ่บๆแล้ว แตบแซ่บๆแล้วเขาเจ้ามาลงย่าง น้ำดีเขาเจ้าบอกมาดี บ้านเฮาโอ้ยดังไฟผิงไฟจีก็จีแล้วบ้านเฮา แซ่บคักบัดนี้ แดดส่องยามมื้อแลงพุ่นน่ะน้ำกว้างกว้างแม่น้ำกว้าง พู้นหม้องอั่นโรงงานบอกเฮ็ดอั่น เฮ็ดพวกหลังคาบ้านหลังคาเรือนเรา โรงงานนั้นมีสามโรงงานสี่โรงงานอยู่นี่นะ มีสี่โรงงานมีท่าเรือ มีท่าเรือนี่หม้องโรงงานกระดาษ ที่แนวเราแนมเห็นนี่ควันไฟทวนๆนี่ เป็นโรงงานกระดาษ อันนั้นเป็นโรงงานเฮ็ดแบบพวกหลังคาบ้านหลังคาเรือนนี่ พุ่นน่ะ งามคัก งามอีหลี เป็นตาสนใจคักคือหยังเป็นตา อยากยามเฮ็ดงานยามเก็บผลไม้นะเป็นตาอยู่เป็นตาอยู่แต่ยามหน้าหนาวจั่งซี้โอ้ยมันบ่เป็นตาอยู่ อยากกลับไปอยู่บ้านเราพู้นแหล้ว เขาเจ้าดันออกจากหม่องนี่มันสูงคักละเขาเจ้าดันออกไป ข่อยมาตกปลาแถวนี้ล่ะบ่ได้ไปหากินไกลบ้านดอก มันแค่มีปลาขาวปลาขาวปลาซิวปลาโอโบเล่ ตกไปตกมากอะ หลายหลายเฮ็ดไปแห้งแล้วแล้วก็ขายนำ เบิ่งพุ่น แดดส่องบ่ค่อยแนมเห็น คนมา ผู้เขาเจ้าดันออกหม่องเขาเจ้า มานั่ง หน้าหนาวแคมปิ้งเขาเจ้า พากันเขาเจ้ามาดันหิมะออกให้ มาดังไฟ นั่งกินกาแฟนี่ พู้นน่ะ ไปดีดีบ้านเขามีหม่องดังนั่ง นั่งกินก็ ย่าง เมื่อยมื้อแลงยามวันเสาร์อาทิตย์เขาเจ้าก็มานั่ง ขนาดหนาวๆสิเขาเจ้าก็มานั่งปิ้งย่างกัน ซื้อนั่นซื้อนี่มานั่งปิ้งย่างกันมานั่งกินกาแฟกัน ย่างออกมา งามหลายเดี๋ยวจักหน่อยนี่เขาเจ้าก็มาติดธงแล้ว ติดธงทุกประเทศ ประเทศแถวประเทศเขานี่ล่ะ ทุกประเทศเขาเจ้าสิมาติดธงในเสาไฟฟ้านี่โอ้เสาธงนี่ เขาสิมาติดยาวไปฮอดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย ที่นี่ ข่อยมาเก็บเห็ดอันนั้นอยู่นี่ล่ะ เห็ดคือจัง เห็ดฟางนี่ มันสิขึ้น ปีว่าหันบ่มี ปีก่อนนั่นโอ้ยเป็นเงา เงาใหญ่ๆเงา เงาบ่ใหญ่นี่สองสามเงานี่เอาไปก็บ่ไหวพูดข้อยเก็บฟังทางนั้น เวลา หลายคัก งามคัก แน่ พู้นน่ะ โอ้ย แม่น้ำนี่น่ะแนมเห็นไปบ่มีต้นไม้นะกว้างๆเป็นแม่น้ำหมดเลย เบิ่ง นั่นไปทางนั้นน่ะแนมไปเห็นหลังคาบ้านอยู่ นั่นสิเป็นแคมปิ้ง แคมปิ้งที่พวกรถนอนทุกประเทศเขาเจ้าสิมาแถวนี้ล่ะแถวนอร์เวย์เดนมาร์กโปแลนด์ เดนมาร์ก พวกเยอรมัน ก็มานอร์เวย์ก็มา มาพักกันนี่เต็มบางมื้อก็จนว่าบ่มีบางเทื่อไปกับพ่อใหญ่กลับมาบ่มีหม้องเข้าก็พักที่ว่าเขาเจ้าให้พักฟรีคืนหนึ่ง เขาไปพักฟรีหนึ่งคืนหนึ่งแล้วก็แล่นออกแล้วเข้ามาใหม่อีก เอารถออกมาแล้วก็พากันไปพู้นแหล้วทั้ง พู้นนะโอ้ เอาเท่านี้นะคะจบคลิปค่ะจบคลิปค่ะพ้อกันใหม่ก็สิ พาไปเบิ่งทางใดอีกเนาะบัดนี้เนาะงามๆนะ เดี๋ยวถ้าได้ไป วันจันทร์หรืออังคารเนี่ยล่ะพ่อใหญ่สิพาไปป่าเพิ่นสิไปเฮ็ดงาน สิไปถ่ายในป่าให้เบิ่ง ในป่าที่หิมะลงคักๆต้นไม้งามๆเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งอีก ตอนนี้เนาะค่ะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ